แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่องค์หญิงทำนะคะ เขาถูกองค์หญิงรังแกในตอนนั้น และตอนนี้องค์หญิงก็อยู่ในดินแดนของเขา องค์หญิงจะไม่มีวันรอดจากการแก้แค้น การเป็นเชลยมันทรมานนะคะ จะต้องหิวโหยจนไม่เหลือกระดูก จากนี้ไปลุงจักรพรรดิก็จะไม่มาขึ้นศาล องค์หญิงทำไมไม่หนีไปตอนนี้ล่ะคะ องค์หญิงหนีไปเถอะค่ะ ไม่มีทางมีวันนั้น นับเป็นบุญอย่างยิ่งที่สามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนที่โดดเด่นได้ ฉันจะเดินออกไปเพราะความกลัวของตัวเองได้ยังไง แล้วองค์หญิงจะไปตามคำเชิญของเขาหรือเปล่าคะ ไปแน่นอนสิฉันจะไป ถ้าอย่างนั้นองค์หญิงก็คงต้องแต่งตัวให้สวยขึ้นสินะคะ องค์หญิงของเธอคนนี้เป็นคนที่ขายรูปลักษณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่แน่นอน เพราะงั้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เขาก็แค่ลุงของจักรพรรดิเมื่อปีที่แล้วฉันยังกำจัดเขาได้เลย1 ปีให้หลังนี้ทำไมฉันจะรับมือกับเขาไม่ได้ล่ะ ฝ่าบาทเจ้าหญิงทรงเสด็จมาแล้วขอรับ เจ้าดูแลนกสองตัวนี้ให้ข้าที ระวังอย่าให้มันกัดได้ล่ะ ขอรับ องค์หญิงกลัวแล้วหรอคะ องค์หญิงของเจ้าเป็นคนขี้ขลาดตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่เพียงแต่ว่าองค์หญิงคนนี้จะไม่ขี้ขลาดแต่ข้านั้นจะทำให้เขาเรียกข้าว่าบรรพบุรุษให้ได้เลย องค์หญิงลุงหวังอยู่ข้างหลังท่าน ลุงหวังเมื่อกี้ฉันพูดผิดนะฉันเพียงแค่จะเรียกคุณว่าบรรพบุรุษ องค์หญิงทำไมข้ารู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะกินเลือดกินเนื้อองค์หญิงแน่ องค์หญิงดึงดูดเขาด้วยความงามจริงเหรอคะ ทำไมตอนนี้เขาเหมือนมีเจตนาจะฆ่าองค์หญิงเลย อย่ากังวลไปเลยนะ พวกเธอสองคนน่ะมาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่ว่ากลัวนายจะหนีงั้นเหรอ ท่านลุงจักรพรรดิพระองค์ทรงรับสั่งกับฝ่าบาทว่าทั้งสองประเทศได้กระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรกันแล้ว และการตัดสินใจเกี่ยวกับการค้าระหว่างกันอยู่ในมือของพระองค์ไหมคะ ข้าไม่รู้ว่าแผนของท่านคืออะไร เดิมทีราชวงศ์โจน้อยเป็นราชวงศ์ที่แข็งแกร่ง เหตุใดเราต้องสร้างการค้ากับท่าน ก็เพราะว่าราชวงศ์ต้าเย่อุดมไปด้วยผ้าไหม เครื่องลายครามและเครื่องประดับ ในขณะที่ราชวงศ์โจน้อยร่ำรวยไปด้วยชา เครื่องหนังวัสดุทางการแพทย์ ทั้งสองประเทศควรจะส่งเสริมกัน และหากสามารถเปิดการค้าได้ก็จะเป็นแนวคิดที่ดี ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชน และเสื้อปลอกคอกระต่ายจะหายากในราชวงศ์ต้าเย่ แต่มันไม่ใช่ของหายากในราชวงศ์โจน้อย ถ้าต้องการหม่อมฉันจะหาคนไปส่งให้เพคะ รับรองว่าไม่ซ้ำกันตลอดปีเลยเพคะ องค์หญิงมาที่นี่เพียงเพื่อพูดสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเหรอ จะมีอะไรได้อีกในฐานะทูตและราชวงศ์โจน้อยล่ะเพคะ หม่อมฉันแบกรับภารกิจในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการทูตกับสองประเทศเพคะ ถ้าลุงจักรพรรดิมีความห่วงใยประชาชน ควรจะให้พวกเขามีความสุขไม่ใช่เหรอเพคะ
มันควรจะเกิดขึ้นงั้นเหรอ การที่ทั้งสองประเทศจะมีพันธไมตรีต่อกันมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทางนี้ขึ้นอยู่กับว่าองค์หญิงมีความจริงใจมากน้อยเพียงใด
ความจริงใจเหรอ ง่ายมากเพคะ ท่านต้องการอะไรหรือต้องการให้หม่อมฉันทำอะไร ตราบใดที่ท่านทรงออกคำสั่ง หม่อมฉันจะลุยน้ำลุยไฟ ให้ท่านได้ทรงเห็นและจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการ
นี่คือสิ่งที่ท่านพูดงั้นเหรอ ข้าไม่ต้องการให้ท่านไปลุยน้ำลุยไฟ และท่านไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าบรรพบุรุษของราชา เพียงต้องการให้ท่านอยู่ จะเป็นวัวหรือเป็นม้า
อะไรนะคะ ฉันแค่พูดตามมารยาทแต่เขาหมายถึงแบบนั้นจริงๆ
ข้าแค่บอกว่าท่านจะเป็นม้าหรือเป็นวัว จะกลับใจแล้วเหรอ แล้วที่บอกข้าว่าจะลุยน้ำลุยไฟงั้นก็โกหกสินะ
ไม่เพคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ท่านลุงจักรพรรดิมีอำนาจสูงหม่อมฉันจะกล้าโกหกแบบนั้นได้ยังไง ทำไมถึงรู้สึกว่าคำพูดของเขามันช่าง
ท่านไม่กล้ากับข้าผู้สูงส่งงั้นเหรอ
หมายถึงว่าคนเราต้องถ่อมตัวและยังอายเพคะ หม่อมฉันจะเป็นวัวและเป็นม้าเพคะ ฉันจอเฉียงเฉียนได้กล่าวไว้ว่าม้าสี่ตัวจะตามได้ยากเพคะ แค่เท่านั้นใช่ไหมเพคะท่านลุงจักรพรรดิ หม่อมฉันคิดว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งควรจะมองไปข้างหน้าและไม่หันกลับไปมองอดีตเพคะ ผู้ชายที่มีหัวใจเป็นอาของจักรพรรดิควรจะเป็นแบบนี้เพคะ ท่านคิดว่าใช่ไหมเพคะ
พูดว่าอะไรนะ สถานทูตอยู่ห่างไกลจากถนนหวังฟู องค์หญิงควรพักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งและรอรับคำสั่ง
จริงเหรอเพคะ ทำอะไรนะเพคะ ฝ่าบาททรงเคารพตนเองด้วยเพคะ
ฝ่าบาททรงเคารพตัวเองด้วยเพคะ ต้องการให้เคารพตนเององค์ไหนดีล่ะ
ดูเหมือนว่าฝ่าบาทต้องการความเคารพตนเองมากกว่านะ วันนี้สายๆหม่อมฉันจะสั่งให้คนเอาสัมภาระมาที่นี่ทันทีเพคะ
ในเมื่อเจ้าอยากเป็นวัวและเป็นม้า เจ้าก็อย่าสวมเสื้อผ้าโออาเช่นนั้น สวมระฆังที่มีเสียงดังด้วยล่ะ
อะไรกันคะเนี่ยฉันกลายเป็นของเก่าไปแล้ว
เรายังไม่ได้รับคำสั่งจากท่านพ่อท่านแม่
ไม่มีใครรู้หรอกเพคะ ไม่ต้องการสิ่งนั้นหรือ หรือกำลังจะวิ่งหนีข้า
ข้าไม่
ก็แค่นั้นแหละเพคะ ราชวงศ์โจน้อยของเราสามารถใช้สิ่งนี้เป็นสิ่งแทนความรักได้เพคะ ถ้าได้ล็อกมันกับคนที่ชอบก็ถือเป็นของขวัญ กุญแจดอกเดียวเท่านั้นที่สามารถเปิดมันได้ ได้โปรดขังหม่อมฉันไว้และจากนี้ไปหม่อมฉันจะเป็นของท่าน ท่านไม่ชอบหม่อมฉันเหรอเพคะ ทำไมท่านถึงไม่สนใจหม่อมฉันล่ะเพคะ
อย่า ข้าจะทำเรียบร้อยแล้ว เรา
เริ่มเลยเพคะ
ข้าจะแต่งงานกับท่าน ชีวิตนี้เราจะไม่มีวันแยกจากกัน
เพคะ
คนโกหก